สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกท่าน ครับวันนี้เรามา รับชมข้อมูลสุดท้ายนี้กันนะครับในเช้านี้ก็คือข้อมูลนะครับสูตรการคำนวณ4ชุด2ตัวล่างตรงๆนะครับเป็นชุดวัดดวง ของงวดนี้นะครับวันที่17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับที่จะมาถึงในตอนบ่ายๆนี้กันอีกนะครับ มาดูสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับยังคงพอจะมีเวลานะ ที่จะไปหาซื้อนะครับรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ กันใน2ตัวล่างกันได้ทันนะครับนะเพื่อจะได้เป็น ข้อมูลนะครับประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้ตัดสินใจในการที่จะนะครับหาตัวเลขนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้กันนะครับ เป็นสูตร4ชุด2ตัวล่างนะครับระยะสั้นนะครับอยู่ที่ สถิตินะครับ1 2 3 4 5 6 7 7งวดรวดนะครับมาดูสูตรที่1ที่เป็นหลัก10เลยนะครับ <coughs> จะใช้หลักพัน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับหลัก10ล่าง2ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ สูตรที่เป็นหลักหน่วยใช้หลักแสน2ครั้งนะครับหลัก10ล่าง2ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งจากนั้นบวกด้วย4คงที่นะครับ จะมีตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับเป็นหลัก10ล่างนะครับ3บวกกัน2ครั้งใน6นะครับแล้วก็หลักแสน3บวกกัน2ครั้งใน6มาบวกงวดแรกกันเลยนะครับ หลัก10สูตรที่1นะครับ6บวก2ได้8 8บวก6ได้14 14บวก0ได้14 14บวก9ได้23 23บวก7ได้30 30บวก8ได้38นะครับ ได้ตัวแรก8จากนั้นบวก1คงที่ได้เท่ากับ9นะครับสูตรที่2หลักหน่วย6บวก6ได้12นะครับ12บวก8ได้20 20บวก4ได้24นะครับบวก1คงที่ได้5จับ4ชุดตรงๆ2ตัวล่างนะครับ8 4 8 5นะครับแล้วก็9 4 9 5เรามาดูข้อมูล2ตัวล่างนะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง95นะครับ95 2ตัวล่าง ตรงๆนะครับ95งวดแรกนะครับถูกเป็นงวดที่1เริ่มเลยนะ ข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับไม่ได้แปลว่าคำนวณออกมาแล้วมันจะไปตรงนะครับนะกับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อนๆควรจะใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ5บวก7ได้12นะครับ12บวก8ได้20 20บวก5ได้25 25บวก5ได้30 30บวก3ได้33 33บวก1ได้32นะครับ โทษที5บวก7นะครับได้12 12บวก8ได้20 20บวก5ได้25 25บวก5ได้30 30บวก3ได้33 33บวก1ได้เท่ากับ34นะครับบวก1คงที่ได้5สูตรที่2หลักหน่วยนะครับ0บวก8ได้8 8บวก5ได้13 13บวก4ได้เท่ากับ17นะครับบวก1คงที่ได้8จับชุด2ตัวล่างตรงๆนะครับ47 48 57 58นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดต่อมาออก57นะครับ2ตัวล่างตรงๆ57นะครับถูกเป็นงวดที่2นะครับ ต่อมากันเลยนะครับงวดที่3นะ2บวก1ได้3นะครับ3บวก0ได้3 3บวก4ได้7 7บวก4ได้11 11บวก2ได้13 13บวก5ได้เท่ากับ18นะครับบวก1คงที่ได้9นะครับนะ สูตรที่2นะครับ0บวก0ได้0 0บวก7ได้7 7บวก4ได้11ได้1นะครับบวก1คงที่ได้2จับชุดได้8 1 8 2 9 1 9 2นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง82นะครับ2ตัวล่าง82นะครับเข้าตรงๆนะครับถูกเป็นงวดที่3ต่อมางวดที่4นะครับหลัก10 7บวก8ได้15นะครับ15บวก6ได้21 21บวก4ได้25 25บวก8ได้33 33บวก4ได้37 37บวก1ได้เท่ากับ38นะครับบวก1คงที่ได้9หลักหน่วย0บวก6ได้6 6บวก2ได้8 8บวก4ได้เท่ากับ12นะครับบวก1คงที่ได้3จับชุด2ตัวล่างตรงๆนะครับจะได้82นะครับ83 92และก็93นะครับ เรามาดู รางวัลเลขท้ายนะครับ2ตัวล่างงวดต่อมานะครับเป็น83นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง83 2ตัวล่าง83นะครับเข้าตรงๆนะครับถูกเป็นงวดที่4นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาต่อกัน ที่งวดที่5กันต่อเลยนะครับ สูตรที่1นะครับ9บวก5ได้14นะครับ14บวก6ได้20 20บวก9ได้29นะครับ29บวก7ได้36 36บวก5นะครับได้41 41บวก2ได้43นะครับบวก1คงที่ได้4หลักหน่วยนะครับ2บวก6ได้8 8บวก3ได้11 11บวก4ได้เท่ากับ15นะครับบวก1คงที่ได้6ก็จับชุดนะครับ2ตัวล่างตรงๆนะครับจะได้3 5 3 6นะครับแล้วก็4 5 4 6มาดูผลนะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดต่อมานะครับ36นะครับ36รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ36เข้าตรงๆนะครับถูกเป็นงวดที่5นะครับ ต่อมางวดที่6นะครับงวดที่6หลัก10นะครับ9บวก8ได้17 17บวก6ได้23 23บวก9ได้32 32บวก4ได้36 36บวก4ได้40 40บวก9ได้เท่ากับ49นะครับบวก1คงที่จะได้เท่ากับ10นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0นะ สูตรที่2หลักหน่วยนะครับ6บวก6ได้12นะครับ12บวก6ได้18 18บวก4ได้เท่ากับ22นะครับบวก1คงที่ได้3จับ9โทษทีนะครับ4ชุดตรงๆนะ92นะครับแล้วก็93 02นะแล้วก็03นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดต่อมานะครับ92 2ตัวล่างตรงๆ92นะครับเข้าตรงๆนะถูกเป็นงวดที่6นะครับ6งวด สูตรนี้มีสถิติอยู่ที่7งวดติดนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะมาดู งวดที่ผ่านมากันนะครับ หลัก10ล่างนะครับ0บวก9ได้9 9บวก8ได้17นะครับ17บวก3ได้20 20บวก2ได้22 22บวก1ได้23 23บวก9ได้เท่ากับ32นะครับบวก1คงที่ได้3หลักหน่วยนะครับ6บวก8ได้14 14บวก2ได้16 16บวก4ได้เท่ากับ20ได้0นะครับ0บวก1คงที่ได้1นะครับ จับชุด4ชุดตรงๆจะได้ดังนี้นะครับ20 21นะครับแล้วก็3 0 3 1รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือ30นะครับ3 0 2ตัวล่าง30นะครับเข้าตรงๆนะครับถูกเป็น งวดที่7นะครับสูตรนี้มีสถิติ7งวดติดกันเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะส่วนงวดนี้นะมันจะมานะครับตามผลการคำนวณหรือไม่ไม่มีใครทราบได้นะครับนะถ้าใครบอกว่าทราบได้ แสดงว่า ท่านรู้ว่าผลจะออกอะไรนะครับดังนั้น จริงๆก็คือไม่มีใครรู้หรอกนะครับนะผมก็ยังไม่รู้เลย <laughs> นะเป็นเพียงการคาดคะเนคาดเดาเท่านั้นนะครับนะก็คือคาดคะเนแล้วก็คาดเดาว่ามันจะมานะครับในตัวเลขตัวไหนโดยการประมวลผลนะครับในการใช้หลายๆสูตรนะครับ ส่วนสูตรที่นำมาคำนวณให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับมันก็จะเป็นเพียงแค่ การนะครับชี้นำตัวเลขว่าเลขตัวนี้นะครับมีโอกาสที่จะมาเท่านั้นเองนะครับ มาดูหลัก10นะครับ4บวก8ได้12นะครับ12บวก6ได้18นะครับ18บวก4ได้22 22บวก0ได้22นะครับ22บวก4ได้26 26บวก5ได้เท่ากับ31ได้1นะครับบวก1คงที่ได้2นะครับได้สูตรแรกหลัก10เป็น1 2นะครับ หลักหน่วย8บวก6ได้14นะครับ14บวก0ได้14 14บวก4ได้เท่ากับ18นะครับบวก1คงที่ได้9นั่นเองนะครับ จับชุด4ชุดตรงๆ2ตัวล่างนะครับก็จะได้ดังนี้นะครับ18 19นะครับแล้วก็28 29นะครับ ก็ จะได้นะครับ4ชุดดังนี้นะยังไงเราก็อย่าลืมนะครับเลขมหัศจรรย์กันด้วยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็คือ789นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับล่างนะครับจะเด่นอยู่ที่นะครับ012นะครับ แล้วก็มี3อีกตัวหนึ่งนะอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่จะนำไปวิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจนะ ประกบตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสูตรมัน ทำให้ตัวเลขมันน้อยตัวนะครับมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะก็จะได้4ตัวนะครับส่วนความแม่นยำนั้นมันจะมีให้เรานะครับกี่เปอร์เซ็นต์นั้น ไม่สามารถทราบได้นะครับมันเป็นเพียงแค่การคาดคะเนเท่านั้นนะครับแล้วก็คาดเดานะดังนั้นเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจ อีกครั้งหนึ่งด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับหวังว่าข้อมูลสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายนี้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับไปหาซื้อรางวัลสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันได้เลยนะครับนะยังพอหาทันกันอยู่นะครับสวัสดีครับ